สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปาก็จะพาท่านผู้ชมกับ FC มาเก็บเห็ดนะครับผม วันนี้ก็มาเจอเห็ดโดยไม่ตั้งใจนะครับ เพราะว่าผมได้มาสวนนะครับผม มาดูว่าวันก่อนผมฆ่าหญ้าแล้วหญ้าได้ตายหรือยังนะครับผม ก็พอดีว่าเดินมาถึงตรงกลางทางก็เจอเห็ดโคนอยู่สามกลุ่มนะครับผม กลุ่มแรกก็มีประมาณสามดอก กลุ่มที่สองก็สามสี่ดอก กลุ่มที่สามก็มีเยอะนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ไม่ได้เอาขากล้องอะไรมานะครับผม ไม่ตั้งใจมาทำคลิปนะครับ พอดีว่าเจอพอดีนะครับผม ยังไงแล้วก็ไปเก็บเห็ดกันก่อนนะครับผม อันนี้กลุ่มแรกนะครับผม อันนี้กลุ่มที่สองก็หลายอยู่นะครับผม อันนี้กลุ่มที่สามก็จะมีอยู่สี่ดอกนะครับ ก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมา มีดอะไรก็ไม่ได้เอามานะครับผม รากมันยาวมากเลยนะครับ โอ้โห มีแต่ดิน มันเพิ่งมุดออกมาจากดินนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ส่วนดอกนี้ยังเพิ่งขึ้นนะครับผม ก็ต้องเอาแล้วนะครับผม ยิ่งฝนตกมันแฉะอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยล้างนะครับผม ไปกลุ่มที่สองกันนะครับ กลุ่มนี้เยอะมากเลย จืบ นี่ จืบ นี่ จืบ นี่ ดอกงามมากเลยนะครับ นี่กลุ่มแรกนะครับผม อื้อหือ สวยงาม สวยงาม ต้องเอาโคนมันลงข้างล่างก่อนนะครับผม ให้ดอกมันอยู่ข้างบนนะครับ ฝนตกลงมายังมีดินเกาะเต็มหมดเลย ดูดอกนี้นะครับผม มันมาติดที่ดินเหนียว โอ้โห นี่จะดีไหม นี่ต้องใส่อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องล้างให้ดีนะครับนี่ ก็เยอะอยู่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เก็บเห็ดลงมาถึงที่ห้วยนะครับผม ผมก็จะล้างก่อนนะครับ มาถึงตรงนี้ก็มีน้ำพอดีนะครับผม ก็ได้เอาตัดไม้มาทำเป็นขากล้องนะครับท่านผู้ชม แช่น้ำไว้ก่อน ก็ล้าง พอล้างให้ขี้โคลนมันออกไปนิดหน่อยนะครับผม ออกไปก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปาก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ